โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะปายจะมา เราจะมาไอ เรามี challenge นะคะ ก็คือไปเอารูปนะคะที่ดีที่สุด หรือว่ารูปอะไรก็ได้นะคะ มาแต่ง ใน Fake Q ให้เหมือนที่สุด อ่าเราเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวปายจะทำการเลือกรูปนะคะ โอเคเพื่อนๆไปได้ทำการเลือกรูปมาแล้วนะคะไปจะใช้รูปนี้ ก็คือเราถักเปียสองข้างนะคะ แล้วก็ โอ้จำได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปเข้า Fake Q กันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือแอป Fake Q นะคะ ที่ girl Hello girl นี่นะคะเราถักเปียสองข้างใช่ไหม เราต้องแบบว่ามันไม่ได้กดนะคะ อันนี้ระบบ นี่ไหมน่ารักนี่ เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องเอาเป็นเปียสองข้างนะคะ เปียเนี่ยเหรอ เรา ก็ไม่ได้แล้วล่ะ นะคะ นะคะ อ้าว หลุดเลยครับ รอกันนะ เดี๋ยวเราจะเราเดี๋ยวเราจะแต่ง พัมพัมพัม อาเบะก็มาวะ แม่งโคตรตลกอ่ะ เออแบบโอ้โหแม่งเจออาเบะ โอ้ยจะตาย นี่นี่เราเจออาเบะตรงนี้ นี่มันคืออาเบะชัดๆเลย ดูแต่ละหน้า เอาหน้านี้ไหมน่ารักไหม ไม่เอาเราแต่งแล้ว นี่เราแต่งแล้วนะคะ โอเคเราจะทำการ จบคลิปแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เล่นอะไรกับแอป Fake Q นะคะ ก็บอกได้นะคะ โอเค ถ้าเกิด เพื่อนๆอยากให้เราสร้าง ใคร แบบไหนนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ย ขอรูปที่แบบหน้าตรงๆและเห็นทรงผมชัดนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากให้เล่นอะไรก็ อย่าลืมนะคะ ทักกันมาด้วยนะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ